ครับครับผมพันตำรวจโทวรกรเปียปีดา อดีตข้าราชการตำรวจได้เกษียณมาห้าปีแล้ว วันนี้จะมานำเสนอพระขุนแผนเคลือบกรุวัดอัมพวัน ที่มีอายุการสร้าง สี่ร้อย กว่าปี
Wow.
สร้างในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขณะที่พระองค์ท่านได้ครองราชย์อยู่ที่ศรีอยุธยาครับ ก็จะนำเสนอให้ท่านได้เห็นใกล้ชิดทีละองค์ละองค์เลยว่าลักษณะพระเป็นยังไง มีมีพิมพ์อะไรบ้างทีละองค์นะครับ ขอนำเสนอเลยครับ สำหรับองค์นี้เป็นองค์ที่แปดนะเป็นเป็นพิมพ์พิเศษ ซึ่งมีสองหน้า ด้านหน้าเป็นพิมพ์ใหญ่ฐานสูง นะครับ พิมพ์นี้พิมพ์ตรงกับที่ขึ้นวัดใหญ่ชัยมงคลครับ แล้วก็เราเห็นความเก่าความอะไร น้ำยาเคลือบออกน้ำน้ำตาลดำเลย สวยสวยงามพิมพ์คมชัด เราหันมาดูด้านด้านหลัง เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์แขนอ่อน ซึ่งตรงกับวัดใหญ่ชัยมงคล นะครับ ก็เราก็มีคลิป ต้นๆที่ผมได้ทำนำเสนอไปแล้ว ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเขาใช้พระสององค์มา มาปาดข้างหลังให้บาง แล้วก็เชื่อมด้วยปูนโบราณ แต่อันนี้เขาปรับปรุงมาแล้ว ใช้ปั๊มสองหน้า เป็นพระสองหน้า เป็นพิมพ์พิเศษครับ ก็หายากพอสมควรครับ มีมีน้อยมากเลยครับ ออกสีน้ำยาเคลือบออก ออกเอ่อน้ำตาลออกดำเลยครับ สวยงามครับ คมชัดครับ